มาต่อกันที่บทที่ 5 นะคะ บทนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรไปไกลนะคะทำโพสต์ยิงแอดอะไรต่างๆนะคะ คุณจะต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นข้อห้ามของ Facebook นะคะ ว่าเขาห้ามโพสต์อะไร ห้ามยิงแอดขายอะไรนะคะ เราจะได้ไม่มีปัญหาโดนปิดเพจปิดบัญชีในภายหลังนั่นเองค่ะ ทำไมจะต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้พื้นที่ของเขาในการทำมาหากินใช่ไหมคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำตามกฎของเขาด้วยนะคะ โดยที่ Facebook เขาจะมีนโยบายการโฆษณาดังนี้ค่ะ เมื่อเราลงโฆษณานะคะ โฆษณาแต่ละรายการจะได้รับการตรวจสอบตามนโยบายของ Facebook ค่ะ ถ้าโพสต์โฆษณาของเรานะคะ มีการละเมิดนโยบายการโฆษณา ละเมิดมาตรฐานชุมชน หรือว่านโยบายข้อกำหนดอื่นๆของ Meta หรือว่า Facebook นี่นะคะ เราก็อาจจะถูกจำกัดการใช้งานโปรไฟล์นะคะ การใช้งานเพจ แล้วก็บัญชีโฆษณาได้ค่ะ ซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้นะคะ ก็จะรวมถึงเรื่องของอาจจะถูกเผยแพร่เพจที่เกี่ยวข้องนะคะ การปิดใช้งานโฆษณาที่มีอยู่นะคะ การจำกัดความสามารถในการแสดงโฆษณาใหม่นะคะ การจำกัดความสามารถในการรวมเพจนะคะ ซึ่งบางทีนะคะ เราอาจจะไม่ได้โพสต์อะไรผิดเลยก็มีนะคะ แต่อาจจะเป็นที่ระบบผิดพลาดถ้าเราคิดว่าโฆษณาของเราถูก เราสามารถที่จะส่งคำขอให้ตรวจสอบอีกครั้งได้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นกับมือใหม่บ่อยๆค่ะ แต่ว่าครูเองไม่ค่อยจะเจอปัญหานี้นะคะ เลยอาจจะอธิบายไม่ได้ชัดเจนนะ แต่เดี๋ยวครูจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ เอาไว้ให้เราไปเช็คนโยบายกัน เผื่อว่าใครเจอปัญหาหรือว่าข้อหานี้ขึ้นมานะคะ จะได้สามารถตรวจเช็คได้ด้วยตัวเองได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของเนื้อหาต้องห้ามนะคะ ครูจะยกตัวอย่างหลักๆมาให้ฟังกันนะคะ อันแรกก็คือเป็นเรื่องของสินค้าหรือบริการที่ผิดกฎหมายค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเจตนาเลือกปฏิบัติ หรือส่งเสริมการเลือกปฏิบัติต่อผู้คนจากคุณลักษณะประจำตัวบุคคลนะคะ อย่างเช่น เชื้อชาตินะคะ ชาติพันธุ์ สีผิวถิ่นกำเนิด ศาสนาอายุเพศ รสนิยมทางเพศ อัตลักษณ์ทางเพศ สถานภาพครอบครัว ภาวะทุพพลภาพนะคะ ภาวะทางการแพทย์หรือทางพันธุกรรมเป็นต้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามนะคะ ก็เป็นเรื่องของยาสูบแล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าเครื่องสูบบุหรี่เคมี หรือว่าสินค้าอื่นๆที่มีการใช้งานคล้ายกับการสูบบุหรี่อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ สสารที่ไม่ปลอดภัย การใช้ยาที่ผิดกฎหมาย หรือยาเพื่อผ่อนคลายผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมที่ไม่ปลอดภัยนะคะ โดยที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย เราจะต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ Meta เท่านั้นนะคะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของอาวุธหรือวัตถุระเบิดนะคะรวมถึงโฆษณาสำหรับอุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธอันนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะสินค้าสำหรับ บริการสำหรับผู้ใหญ่นะคะสินค้าทางเพศการคุมกำเนิดการวางแผนครอบครัวนะคะต้องกำหนดเป้าหมายไปที่ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะและต้องไม่มุ่งเน้นไปที่ความพึงพอใจทางเพศค่ะ เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะต้องไม่มีเนื้อหาภาพโป๊เปลือยหรือมีนัยยะส่งถึงเรื่องทางเพศนะคะห้ามละเมิดสิทธิ์ของบุคคลที่3รวมไปถึงลิขสิทธิ์เครื่องหมายทางการค้าและก็ความเป็นส่วนตัวค่ะ เนื้อหาที่เร้าอารมณ์นะคะทำให้เกิดความตื่นตระหนกหรือว่าเสนอภาพความรุนแรงอันนี้ไม่ได้นะคะการให้ข้อมูลผิดนะคะคนที่ลงโฆษณาที่โพสต์ข้อมูลที่เป็นเท็จซ้ำๆนะคะอาจจะถูกจำกัดความสามารถในการโฆษณาบนเครือเมตาได้นะคะนอกจากนี้การโพสต์ ที่เข้าข่ายการโกงแล้วก็หลอกลวงนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันโฆษณาจะต้องไม่ส่งเสริมสินค้าหรือบริการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้คนมีส่วนร่วมในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการโกงหรือหลอกลวงเด็ดขาดนะคะ ต่อมานะคะการใช้คำผิดไวยากรณ์และก็คำหยาบห้ามใช้เครื่องหมายวรรคตอนที่ไม่ถูกต้องนะคะโฆษณาจะต้องใช้สัญลักษณ์ตัวเลขและก็ตัวอักษรถูกต้องเหมาะสมและไม่มีเจตนาหลีกเลี่ยงขั้นตอนการตรวจสอบของ Meta หรือ Facebook ด้วยนะคะอย่างเช่นที่เราเห็นบ่อยๆอาจจะเป็นคำว่าขาวเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ฟังก์ชันการทำงานที่ไม่มีอยู่จริงนะคะอย่างเช่นเราอาจจะทำภาพที่มีปุ่มเหมือนแบบให้กด play นึกออกไหมคะแบบนี้เขาไม่ให้เราทำนะคะแบบนี้ไม่ได้หรือว่าเป็นสัญลักษณ์การแจ้งเตือน notification ขึ้นมาอะไรแบบนี้เราเอาไปทำโฆษณาไม่ได้นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของสุขภาพส่วนบุคคลนะคะการที่เราทำโพสต์หรือโฆษณาที่สร้างการรับรู้ทางลบต่อร่างกายเพื่อที่จะขายผลิตภัณฑ์พวกคุมอาหารลดน้ำหนักหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพอื่นๆเช่นเราอาจจะใช้ภาพที่ใช้สายวัดขนาดร่างกายพันรอบตัวคนนะคะแบบนี้ไม่ได้นะคะเขาไม่ให้นะหรือว่าซูมสิวภาพ before after ที่เกินจริงอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะการกู้เงินด่วนการเบิกเงินล่วงหน้าหลักประกันเพื่อประกันตัวก็ไม่ได้นะคะการตลาดเครือข่ายแล้วก็รูปแบบธุรกิจที่นำเสนอผลตอบแทนอย่างรวดเร็วจากการลงทุนต่ำแบบนี้ไม่ได้นะคะเนื้อหาที่มีคุณภาพต่ำหรือเป็นการรบกวนรวมไปถึงการเสนอโฆษณาในลักษณะที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเช่นพาดหัวเกินจริงนะคะเช่นความลับของมะนาวที่คุณรู้แล้วจะต้องทึ่งอย่างเงี้ยนะคะคลิกเบทอย่างเช่น แล้วคุณจะต้องอึ้งเมื่อเห็นกล้ามท้องของเขาหลังจากที่ได้ทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือการหลอกล่อให้เราไปมีส่วนร่วมนะคะอย่างเช่นเราไปชี้นำให้เขากดถูกใจถ้าคุณเป็นคนเลือดกรุ๊ป B แบบนี้เขาก็ไม่ให้นะคะ นอกจากเรื่องของเนื้อหาคุณภาพต่ำแบบนี้แล้วนะคะ Facebook เขายังดูจากสัญญาณอื่นๆจากคนที่ดูโฆษณาของเราด้วยนะคะอย่างเช่นการกดซ่อนโฆษณานะคะซ่อนโฆษณาทั้งหมดจากผู้ลงโฆษณารายนี้หรือกดรายงานโฆษณานะคะแบบนี้เขาก็จะถือว่าเป็นเนื้อหาคุณภาพต่ำเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้สัญลักษณ์พวก Facebook อะไรแบบนี้ ในโฆษณาของเราที่ใช้กับ Facebook ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ยังไงก็อยากจะให้พวกเราพยายามทำแบบโปร่งใสตรงไปตรงมาที่สุดนะคะ จะได้มีปัญหาน้อยที่สุดค่ะ และก็ยังไงครูจะ วางลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปเพื่อให้พวกเราไปศึกษากันดูนะคะ เบื้องต้นนะคะก็อยากจะทำให้แบบโปร่งใสตรงไปตรงมานะคะ เราจะได้มีปัญหาน้อยที่สุดค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ